ตรงนี้คนมันเยอะอ่ะใครๆก็ชอบกัน
เฮ้ย คุณ
<laughs> มันคนมันเยอะมันสนุกดีใช่ไหม จัดไปพักพวก
พร้อมบวกพร้อมบวก แม่งไม่เจอปืนเลย
ข้างบนมีนะ เยอะอยู่ โอ้วิ่งกันหนักเลยตรงนี้ นิดหน่อย มันหายไปไหนแล้ววะ
มันเข้าในบ้านนี้ตัวเมื่อกี้พี่
Watch out!
2-3 ตัวเลยนะพี่มันอยู่กันอะ อยู่กัน2-3 ตัวเลย ดีไม่ดี4เลยแหละ
วิ่งเข้าในบ้านนี้นี่นะ
Watch out!
มันออกมาดินี่มันอยู่ในบ้านนี้ตัวนึง ยังไงตัวสีแดงตัวก่อน กินข้าวผ่านตู้ไปเลยพวกมึง กาเมาจับ
มีคนชิดผมหรือเปล่าเนี่ย เสียงใครวะ มันก็ไม่มีของเหมือนกันอ๋อตาย ไม่มีกระสุน M4 เลยผมอะ ระวังด้วยพี่มันอยู่ในบ้านน็อกไปแล้วตัวนึง
หนุ่มมาโดนกูเด็กเหรอ อยู่ด้านหน้าพี่ เอาไอ้นู้นนั่นเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
Watch out!
ทำเป็นห้าว
Help!
เฮ้ย
อยู่ด้านนี้พี่อยู่ด้านนี้
สองตัวเลยในบ้าน
มันลากว่ามันลากว่าระวังนะ
I need consumables.
ลากเลย
เรียบร้อยเลยสองตัวในบ้านเนี่ย
ในบ้านในบ้าน ไปพี่เข้ามาเร็วมาเร็วพี่อ้ำ
เดี๋ยวว
มันอยู่ข้างนอกข้างในพี่
งพี่วง ระวังด้วยนะเราเข้าวงก่อนไหม
ได้ได้ได้
เรามาตั้งหลักก่อนรอให้มันออกมา
ผมอัดมันไปตัวแล้วแต่เมื่อกี้ไอ้ตัวสีน้ำเงินนั่น
อ๋อ หมดแล้วมั้ง อ๋อคนละฝั่ง มันไม่ยอมออกมาสักที
งั้นไม่ออกมันก็ตายวงอ่ะ
ไปว่าอยู่ฝั่งนี้
อืม
น้ำรามกิโล
บอด
<laughs> ยิงไม่โดน
อุ้ยไม่โดนเลยพี่ต้มจันนี่ไม่รู้ไปไหน มึนหมด
ขาด3เหลือ3มาดักฆ่าตัวนี้ดีกว่าที่เราซิ่ง5ตัว ไอตัวที่ผมยิงอ่ะมันน่าจะอยู่ในบ้านนี้แหละ
อืม
ผมได้ยินเสียงมันอยู่กับผมเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ในบ้านนี้แหละ ผมยิงล้อรถมาแล้ว ผมมันออก
ลงบีบแล้วเดี๋ยวมันก็ออก
หรือว่ามันชิดเนินแล้วเหรอได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้ มันแอบไปข้างล่างหรือเปล่า โอ้ มันแอบไปข้างล่างแน่ๆเลย เดี๋ยววนดูกัน ใช่ไหม ไม่เจอนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออ มันไม่แอบเก่งยังวะ ฮะ <laughs> แอบเก่งขนาดนี้ไปเล่นซ่อนแอบกันดีไหมเพื่อน
อืม เดี๋ยวผมเอารถบดไฟยี่มันดีกว่า
เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดมันนั่นแหละพี่
แสดงว่ามันมาฝั่งนี้แล้วทำไมไวจังวะ ข้างบน ตายเลย
นั่น
<laughs>
มันไม่รอดหรอกเจอกับพี่เล่าจริง